ฬิกา คือจุติทันที แต่จุดใด แต่บ่ได้รางวัล เข้าใจนะครับ สอสารพลอยู่ฐานสอง แต่งตัวให้เร็วแต่งตัวไว้แต่งตัวให้งาม เห็นใจคนอยู่เบื้องหลัง สร้างรุ่นเดียวกันครับ อาเสวนากันไว้ครับข้ามะเงาะ ทั้งฐานหนึ่งและฐานสอง โสกันไว้ ว่าพี่น้อง นะครับจะซื้อมะเงาะหลายปันไหน แต่กันตอนนี้ทั้งสองฐานก็เสียงดังควักคักควักคักแล้ว อ่ะ
เจ้าชำนาญนะจ๊ะ
นะครับแต่ฐานหนึ่งจุด ขอความกรุณาพี่น้อง ถอยออกไกลๆนะครับไปดูปากเสือกกูเด้อ ของมันไงไหม มือขี้เกียจเนาะเมียกะลีมันเสื้อกันได้เสมอ เนาะ ดังนั้นแล้วพี่น้องนะครับถ้าฐานหนึ่งที่จุด ให้พี่น้องถอยออกไกลๆแต่ คันพี่น้องจะเสี่ยงล้มเสี่ยงตายก็บ่ได้ว่ากันครับแต่กรรมการหมู่บ้านบ่รับผิดชอบ เข้าใจตามนี้เนาะ นะครับเป็นความเป็นห่วงเป็นใย ของคณะกรรมการนะครับผู้นำไฟจุด คอยกำลังเบิ่งอยู่ ว่าฐานไหนสิได้จุดก่อน อาเสวนากันครับทั้งฐานหนึ่งฐานสอง ข้ามาเงาะสิหน่อยหลายปานไหน
ขออนุญาตกองด้วยกันพอดาวบ้าน โพนงามกับบ้านดวนรถสิกลับแล้วเนื่องจากสุด ไป อย่าให้ประกาศหลายเที่ยได้บาทนี่ พอดาวบ้านโพนงามพี่น้องไปรอแล้วเนื่องจากสุดสิกลับ
โอ้ยคำบอกบัตรสุดท้ายสุดพะนะ <laughs> ว่าแล้วเนาะ อ่ะแล้วก็ทั้งสองทางใกล้จะแล้วไปแล้ว
โอ้ยติมยาโสกับสุดกับสิกลับด้วยกันบาทนี่โอ้ย เอออ่ะไปสิเบิดกันให้มันคำนำกันพอบ่ไปยังดอกอ่ะพี่น้องงานบ้านเฮารถจอดข้างหน้ากะออกซ่าละเพราะว่าบังไฟยังเหลือหลายอยู่ พี่น้องกะยังเหลือหลายรถกลับบ้านพร้อมกันพ่อ อ่ะฐานสองเสวนาท่านเร่งเขาเขามันสิคำ
ครับฐานสองนะครับก็เร่งเขา ถ้าฐานหนึ่งพร้อมก็จะปล่อยฐานหนึ่ง นะครับวันนี้คือกติกาเดียวกันนะครับทอแปด นะครับเพิ่นอาจบังมือหลาย บังมันเลยไง กันเวลาสิจุดฐานที่หนึ่งขอความกรุณาจากพี่จากน้อง เขาลอดไปอยู่ฝากทั้งคุณเด้อ แล้วก็เพราะว่าของมันไง อีหยังมันก็เป็นไปได้ทุกอันทุกแนว แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของพี่ของน้อง ความปลอดภัยของญาติพี่น้องเขาผู้ที่มาร่วมการร่วมงาน นะครับก็เลยทางคณะกรรมการก็ขอร้องมานะครับถ้าจุดฐานหนึ่งนั้นให้พี่น้องเขาถอยออกไกลๆนะครับขอบคุณที่พี่น้องความร่วมไม้ร่วมมือ นะครับที่ทางคณะกรรมการเฮานะครับได้ตกลงกันกับพี่กับน้องครับเล่นเขานะครับทั้งฐานหนึ่งฐานสอง ไถแล้วคือปล่อย นะครับ ส่วนฐาน ที่สองเริ่มส่งต่อแล้ว หลานสาวลูกหลานอิง นะครับนั่งต่อนะครับส่ง นะครับต่อให้ครับนะครับคณะบอกไฟเรียบร้อย ดังนั้นพี่น้องอาเสวนากันเลยกับฐานสองครับอาเสวนากันเลย นะครับ นะครับสิบบ่ได้ละกันแล้วบ่ได้จง เนาะ ฐานสองเฮา เล่งเขาเล่งเขา สิได้ปล่อยก่อน <laughs> มันสิคำ เนาะ ข้ามาเงาะสูกันเอา นะครับสูกันเอา แล้วก็ผมสิบรอ นะครับผมสิบรอ ถ้าแล้วก็คือปล่อยเลย ดังนั้นพี่น้องคุยกันให้มันแล้ว ผู้ลังคนก็มาถาม บั้งไฟอยู่ฐานสองเป็นจังไง นี่แล้วมันก็เป็นจังสี่แล้วเนาะ <laughs> เอาเล่นเขาเล่นเขาฐานสองครับ สิได้ปล่อยให้ คันซ่าก็ปล่อยที่สองเนี่ย
อ่ะ เบิ่งก่อนว่า ของไผสิพร้อม
ครับผม
เบิ่งก่อนพ่อ
สำหรับผู้สับไฟกับเบิ้งดีๆเด้อ เออขันบอกว่าฐานใดเอาฐานนั่นเด้อบาดเนี่ย นะครับความเสี่ยงมันหลาย เบิ้งดีๆนะครับ เพราะว่าเสียงออดแอดออดแอด นะครับนั่นคือเป็นการ นะครับพันต่อแล้ว สำหรับแต่ละฐานก็ได้ นะครับ แล้วแต่ที่ตกลงกันเพราะว่าเพิ่นบ่เปิด บอกกันเอา ฐานฐานที่สองนะครับ
เอาเบิ้งเบิ้งใส่กันท่านเบิ้งใส่กันมันจ่อแล้ว
ครับ
อ่ะมันสิคำ เลี้ยงเขาลูกพี่เลี้ยงเขา เสวนาเลย
ขันแล้วลงมาเลยนะครับฐานสอง ถ้าฐานหนึ่งพร้อม นะครับเตรียมความพร้อมเลยอาศัยเวลากันไป นะครับอาศัยเวลากันไป ขอความร่วมมือจากพี่น้องถอยออกไปนะครับหลังป้ายให้เด้อบังไฟมันใหญ่ นะครับพี่น้องครับ ขอความกรุณาเพื่อความปลอดภัยของท่าน นะครับออกไปครับออกไปขยับออกไป เออ บังใหญ่นะครับ
เอามี มีมีค่าหมองงอบ่มีราคาบ่
ข้าบักเงาะ
ฐานที่หนึ่งนั่น หน้าแปดนั่น อ่ะ หน้าสี่บ่มี เอาพี่น้องหน้าฐานฐานหนึ่งถอยออกห่างเด้อท่านเด้อ
ถอยออกไกลๆครับ
ถอยท่านถอยถอยถอย ความปลอดภัยของท่านต้องมาที่หนึ่งพ่อ คุณแม่กะถอย
ถ้าบอกว่าฟังบ่รับผิดชอบในความปลอดภัยของท่านนะครับ เพราะบั้งไฟมันใหญ่ พี่น้องต้องเข้าใจ นะครับขอร้องกันแล้วถ้าท่านจะอยู่เสื่องลมเสื่องตายกับ
นาทีที่ใจใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว
มา
บั้งไฟหน้าแปดเทพเวลา
ผู้นำเขาคือเสียแปดเสียวัดครับ
ถอยนางถอยถอยนาง นางผู้งามๆนั่นถอยเนี่ย เป็นห่วง ฐานที่หนึ่งเด้อสร้างเทคนิคฐานที่หนึ่งอ่ะขออนุญาตท่านขออนุญาต
ขาแล้วถอยลงมานะครับที่เรียกคนสุดท้าย
อยู่ในขั้นตอนที่ที่เลี้ยงถอยหลังลงจากฐาน หน้าที่ระทึกใจใกล้จะเกิดขึ้นแล้วกับบั้งไฟหน้าแปดเทพเวลา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งไป ไป ไปลูกไป ไปลูกไป ดูดนมท่าเดียว เฮ้อ เฮ้อ ดูดนมท่าเดียว
เฮ้ย
โอ้ยแต่จำนี่เนาะราคาแปดสิบซื้อเนาะ มันก็ดูดนมแบบบ้านละ
เอาดูดเท่าไรก็ดูดไป ฐานสองก็เสวนากันไปเด้อฐานสองเด้อ
ล่างลูกล่างไป โยกลูกโยก โอ้ยนี่จะแม่นงามก็พอเอ้ย อ่ะงาม โยกเบียดออกด้านขวาแล้ว เบียดออกด้านขวา โยกเบรกติดเรียบร้อย คุณพอยังโจอีกอยู่ เปิด สู่ไปสู่ไปแล้วก็หัวไฟเปิดเลย ตีลังกาหนึ่งรอบ หัวไฟยังเปิดเรียบร้อย เฮ้ยผ่านไป อาบังหันสองนั้นมีราคาปัจจัยให้พี่น้องยี่สี่เงินสามกำปั้น มาคุยเลยไอ้โรงการมามาคุยน้ำหนองแดงนี่มั้ยดูดนมปาดบ้านเลย ไปเลยว่ะ ร้อยยี่สิบผ่านไป ดูดนมปาดบ้านเลย
โอ้ย หาหมู่บ้านดูดแปดเป็นราคาเนาะ
อาลงการไปเบื้องฐานสอง